เดือนมกราคมนะครับหลังปีใหม่ผมนึกว่าน่าแรงนะครับท่านผู้ชมสวัสดีนะครับที่เข้ามารับชมในช่องโคดคอนโสแล้วก็แฟนเพจนะครับโคดคอนโสมาอยู่ในเขตของตําบลเทพารักษ์นะครับตลาดสังกสีวันนี้มาอัปเดตในช่วงหลังปีใหม่นะครับแต่เดี๋ยวเราก่อนจะเดินตลาดนี้เราก็ต้องมาร้านนี้ครับสุชินวันชัยนะครับเครื่องเสียงมือสองญี่ปุ่นยุโรปนะครับเขาการันตีในะคุณภาพนะร้านนี้คือ มีการ QC สินค้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นสินค้าทีา่เป็นที่ต้องการของตลาดแล้วกันนะครับผู้ที่เล่นเครื่องเสียงแนวนี้นะครับจะต้องพลาดไม่ได้นะครับร้านนี้สุชินวัญชัยนะครับรับซ่อมแผ่นเสียงญี่ปุ่นทุกอากาศด้วยนะครับเนี่ยเครื่องเสียงไฮเ n ็ทุกยี่ห้อขายแอมป์ M, กีตาร์ลำโพงต,ต่างๆนะครับนี่นะครับด้านหน้าอลังการงานสร้างนะครับ มาเที่ยวนี้รู้สึกว่าเขาจะจัดร้านนะคราวที่คราวแรกผมมาก็ถือว่าร้านใหญ่โตนะครับสวัสดีครับคุณสุชินครับคุณบรรชัยครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอเคครับสวัสดีครับคุณบัรชัยนะครับผมสวัสดีนะครับผมนานๆเจอกันนะครับจัดร้านเพิ่มขึ้นอีกใช่ไหมรู้สึกว่ามันโล่งๆขึ้นครับครับผมก็โล่งขึ้นโล่งขึ้นนะจะโล่งขึ้นหน่อยก็เครื่อง ครื่องช่วงช่วงกว่าปีใหม่ขายไปเยอะเลยเลยโล่งเลยตอนนี้ก็เหลือเหลือน้อยละเหลือน้อยเลยถามเบอร์โทรเยอะมากนะครับอ๋อครับทโทรเพิ่มต้นรายการก่อนอ่าศูนย์แปดหนึ่งสี่ห้าสี่สามสามหกห้านะครับพิสตันวันไชยอยู่ตรงไหนครับอ่าตลาดสังกสีเทพรักษ์นะครับก็คือยิงมาที่นี่เลยนะอ่าที่นี่เลยจับหรือจะจับที่ร้านก็ได้นะ GPS จับที่ร้านเลยอ๋อที่ร้านนี่เลยครับอ่าสุชินวันชัยครับมาถึงได้เลย GPS ใไหมอ่ามีเดดี๋ยวจะไอ่า GPS บาง GPS ที่ร้านได้เลย ได้นะครับวันนี้มี<จ>ะอะไรใหม่ๆมาบ้างนะครับเดี๋ยวให้ใช้แนะนำนะครับลองก็มีพวกเครื่องเล่นเป็นเสียงพวกแอมอะไรเนี่ยมามาใช้นใหม่<ล>มพอไปครับ<ช>เ,เ,เ,เครื่องอุปกรณ์ผมใช้เป็นเสียงนะครับแล้วก็มีพวกลำพวกอ่าตอนนี้เป็นของยี่ของญี่ปุ่นที่มานะสวยๆกันเลยพร้อมใช้งาน,น,นใช้งานได้เลยซื้อไปก็ใช้งานได้เลยใช้งานได้เลยรับประกันตลอดชีวิต ซ่อมฟรีหมดเลยครับเหลือแต่หัวเข็มนะครับเราเรารับซ่อมตัวนี้ด้วยใช่ไหมก็มีก็มีซ่อมไร่ก็คืออย่างเดียวก็คือเครื่องดีเป็นเสียงอะมีพี่พี่ชายก็ทําได้นะพี่ดูจินก็ทําได้ก็เชิญนะพี่ตามตามสบายนะครับจองรอยจุดนะครับลูกค้ามาลูกค้ามาครับก็มีเดี๋ยวมาดูมาดูเครื่องไฮเอนด์นะครับใชเดือนหน้าครับครับผมมี อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องเสียงให้เอ็นอันนี้เอาเอาเริ่มต้นให้เอ็นก่อนเนาะครับผมได้ได้เดี๋ยวค่อยไปอันนี้ก็คือตัวนี้เคลไม่กินยูเอเลยเคลสามร้อยไอนะใช่อิทอร์เกตเคลฮะตัวนี้หนักเกือบสามสิบโลตัวบางๆเนี่ยครับมีรีโมทนะครับมีรีโมทมมีีรรโทนะคับข้างละอินเทอร์เกตแอมก็แอมปฟังเพลงนี่แหละข้างละสองร้อยห้าสิบเอ้สองร้อยวัตต ที่8โอห์มนะฮะข้างละตัวนี้สนท์นราคานะตัวนี้หรอตัวนี้40,000ห้า40,500บาทสวยใช้ได้เลยนะตัวนี้นะใช้ได้เลยฮะอันนี้มันเป็นไฮเอ็นเครื่องคเครื่องดีเลย,เ,เ,ลยเกตเกตสูงของใหม่ก็ประมาณแสนโอ้โหของใหม่เป็นแสนประมาณแสนหกแสนเจ็ดนะครับราคาตั้งก็ประมาณแสนแปดแสนเก้าเลยขายขายจริงกนอยู่แสนหกแสนเจ็ดนะของใหม่นะอันนี้ก็หายไปแสน หายไปแสนเลยนะมือสองแล้วก็มีแล้วก็มีลำโพงลำโพงอันนี้ไฮเอ็นเป็นแบ็คพิโนเลยครับสวยเลยครับมีมีตั้งพื้นอันนี้ไฮเอ็นโฟกัสออดิคุวยเป็นเคปล่าฮะมีเฟดปักด้วยฮะอนี้เฟดปัอกอันนี้ลำโพงไฮเอ็นโฟกัสออดิโอครับ ค,คู่นี้ก็ประมาณสี่4มื0นกว่าน้าคู่นี้เจ0ดหมื่นกว่าแสนขึ้นมาเลย <laughs> แสนขึ้นนะแสนขึ้นมาเลยราคาแสนขึ้นเลยอือจะเป็นไฮอ็น <laughs> แล้วก็มีมีอิดิเกตแม่ิทีทอสแม่มีทอสตัวนี้ต,นตัวนี้ก็ราคาถูกถูกะราคากลางอยู่สี่หมื่นห้าผมขายอยู่สาม0 0ืนห้านะตัวนี้ <c oughs> น 35, สา0หมื่นห้าสามารถสมบูรณ์เลยอย่างดีเลยเจอนะครับเชิญชมก่อยนะครับแล้วก็มีแม่ิีทอส ไม่ินทอร์รุ่นตำนานเลยรุ่นรุ่นที่เขาหาเล่นกันเลยนะฮะตัวนี้แมกนิโทแมกนิทอร์เอ็มเอหกพันแปดตัวนี้ตัวนี้ฝรั่งฝรั่งเขาการันตีให้เล่นมาว่าเสียงดีที่สุดของไอ้ของไอ้โซลิสเตตนะอันนี้ไม่กินอะไรครับไม่กินวีเดะครับวีเดะเอ่อแมกยินทอร์อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก็ได้นี่มั้ยสวยสวยมากอ่า มิจิต้องเป็นตัวแรกมีรีเอ้ยรีโมตรีโมทไม่ได้มาใช้รีโมตได้นะตัวนี้อย่างงานยังเนี๊ยบไปเลยครับครับตัวนี้ก็เสนอขายอยู่ที่แสนแสนสองครับตอนนี้นะครับครับผมครับ่เออถ้าภาพใหม่เยี่ยมเลยกิ๊บเลยราคาไม่แพงครัราคาตัวนี้ครับครับแล้วก็มีพวกปีปีก็สองปีไอคิเฟตนะตัวนี้ ไฟบ้านเราหมดนะไอ้ทั้งนี้คือไฟ220บโวลต์เลยอันนี้คือใช้ไฟสองร้อยยี่สิบใช่อตัวนี้อแอคทิฟเอทเป็นปีฮะป,ฮะปีไฮเอน็นตัวนี้ก็ประมาณ2 7 0 0มตัวนี้นะครับครับส่วนแล้วก็ตัวล่างก็เป็นปีกับพาวเวอร์นะแอคทิฟเอทคู่นี้เขาขายกัน70,000นะตลาด60,000กว่า70,000อันไหนครับทั้งคือเนี่ยสองตัวเนี้สองตัวนี้นะครับใช่ปีกับพาวเวอร์นะ <Power S 2> มีกรอบไม้ด้วยอ่ว power <Okay. S 2> ตัวนี้เป็นปีตัวนี้ก็หนัก30มชิกโลตัวนึ่งตัวปีก็20่สิบโลได้ปีอ่ะครับคู่นี้ผมเอาด่วนๆก็ประมาณตั้งไว้ราคาประมาณ5้าหมื่นแปา่นเประมาณเนี้ยแต่ถ้าจะเอาก็คุยหลังป้ายอีกทีผมลดสามารถลดให้ได้ แต่ว่าราคาอืมราคาการ์ดใช่เลยนะครับใช่ราคากลางก็หกหมื่นห้าขึ้นไปอ่ะถึงเจ็ดหมื่นนะก็ราคามาตรฐานใช่ไหมใช่ใช่ราคามาตรฐานเขาอันนี้ผมจะขายขายขายต่ำกว่าเขาเยอะอยู่อ่าอย่างตัวนี้ก็เป็นอีทิเกตแม็กกินคอร์ไอเป็นรีเซอร์เวอร์แม็กอีทอร์นะฮะน้ำมินเทสครับผมตัวเทลใช่ไหมเทลสี่หมื่นห้าพี่สี่หมื่นห้าตัวนั้นอ่ะใช่ใช่เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวา มีบาลานซ์อะไรก็ี่มีรีโมทนะครับมีรีโมทมีครบครับรวันนี้วันอาทิตย์ก็ลูกค้าเยอะอลูกค,าค้าเยอแล้วแต่ค้าที่นี่ค่อนข้างแบบคัดสรรมาครับแล้วก็มีอิลิเกตอิลิเกตมาร้านเนี่ยตัวนี้งานสะสมเลยกรอบกรอบเดิมจากญี่ปุ่นนะตัวนี้ไฟร้อยนะมีตัวไฟร้อยนี่ใช่ไฟร้อยอ่าใช่มีมาล้านตัวเดียวที่เป็นไฟร้อยนอกนั้นจะเป็นสองร้อยครับพี่เชิญชมตอนบ่ายก่อนนะครับขอเวลาแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนตัวนั้นใช่ไหมครับใช่ใช่แล้วก็ตัวนอ่าตัวนี้ก็ตั้งไปตั้งไว้ซ้ายขวาไงเอาไว้ลองให้ลูกค้าเลยตัวนี้ก็มีเครื่องเล่นดนตรียงแล้วก็ตัวนี้แกมาร้านแอมลอดพาวเวอร์ลอดรุ่นตำนานที่หาเล่นกันหาเก็บกันสภาพสวยมากเหมือนใหม่เลยตัวนี้อันนี้คือเป็นลอดใช่ใช่อ่าฝาฝาอาจจะมีตกๆนิดนึงแต่ละใหม่ถือว่าใหม่เป็นเป็นรุ่นตำนานเลยครับ มีคนลงขายอยู่แสนกว่าก็มีฮะแต่ผมไม่ถึงอะ <c oughs> คุยได้เลยตัวนี้คุยได้นะคุยได้เลยราคาคถ้าสนใจค,คุยได้เลยตัวนี้บางคนคนก็ลงแปดเก้าหมื่นแสนอะไรเงี้ยแสนกว่าแสนกว่าอะไรมีก็มีแสนอยู่ตัวแต่ว่าคุยราคาหลังป้ายได้เลยครับผมขายไม่ถึงเขาก็มีอินเตอร์เกตมาล้านที่สวยนะตัวนี้ไฟไฟร้อยครับต,ต,ตัวนี้ตัวนี้แค่ ตัวนี้อรู้สึกจะประมาณหกพันกว่าอเอ้ยหกพั 6, นเจ็ดพันห้าครับเจ็ดพันห้าตัวนีนบตัวมีกล่องไม้ตัวนี้อิติเกตรุ่นดีอยู่เหมือนกันนะกล่องกล่องไม้ตัวนี้ประมาณหมื่นหนึ่งครับประมาณหมื่นหนึ่งที่เข้ามาใหม่ก็มีเนี่ยมี n a d นะราคากลางกลางหมื่นหนึ่งหมื่นต้นต้นฮะตัวนี้สามสองหกนะครับสามสองหกแล้วก็มี power เป็น Power Xcom ตัวนี้ก็ประมาณเก้าพกว่าบาทตัวนี้นะครับประมาณเก0 0พันเก้าตัวนี้ใช่ตัวล่างตัวล่างนี่สภาพมีกล่องนะฮะเหมือนใหม่เลยอันนี้คือรุ่นรุ่นใหญ่เลยฮะสองข้างละสงร้อยหสิบรุ่น5 5 0 0ันห้าตัวนี้สภาพเหมือนใหม่มีกล่องเลยะนะครับ แล้วก็มีมีลำโพงลูกโบส์ลูกเต่าโบส์มานะ้วมีมาหลายตัวเลยอ่า <c oughs> เป็นลูกเต่าลำโพงลูกเต่าอ่าลำโพงลูกเต่าครับครับ <Okay. S 2> แล้วก็มีตัวนี้ห้าพันเก้าของแมกเนตข้างละ100ร้อยวัตต์ไอมิเตอร์ที่แปดโอห์มแล้วก็มีพาวเวอร์ของโลเทลโลเทลก็ข้างละร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับตัวนี้รุ่นใหญ่รุ่นดีเลยครับตัวนี้ก็หนึ่งหมื่นสองพันบาท ตัวนี 3, like, ้ห um. ้าพันเก้า no, ต no like. uh ัวบนนะฮะครับครับเดี๋ยวไล่แค่ข้าวไปราคาชอบถามราคาใช่ไม่บอกราคาเยอะพวกนี้ก็ตัวงสองสามพันสามที่พันฮะพวกเล็กเล็กนี่ร้อยนี่เงี้ยอะไรเงี้ยมีมีหลายหลายเกรดหลายราคาครับผมเราคัดเกรดมาก็น่าจะราคาก็อ่าใใช่แต่ว่าเป็นที่ต้องการของาอย่างยามาฮ่าไอ้เนี่ยมาล้านเนี่ยราคากลางห้าพันเดี๋ยวตัวล่างนะครับสวยห้าพันประมาณห้าพันบาทแค่นั้นประมาณห้าพัน แล้วก็มีมีลำโพงอ่าลำโพงก็ลำโพงก็ที่เราเอื้อมถึงกันก็พวกนี้ครับยามาฮ่าอันนี้อยู่เอสนะตัวนี้ก็ประมาณห้าพันห้าดอกแปดนิ้วยามาฮ่ายูเอสแล้วก็ญี่ปุ่นใช่ไหมใช่ใช่มันทำในยูเอสก็มีฮะับโซนี่ทำในยูเอสก็มีนะลำโพงอ่าครับอันนี้อันนี้เมกอินเมกอินยูเอสเอนะเมกอินยูเอสเเดี๋ยวเดี๋ยวผม ตัวนี้มามา,มาจากไอ้มาจากญี่ปุ่นนะมาจากญี่ปุ่นตัวนี้เงินติดเงินไม่ติดเราก็เป็นไรครับเนี่ยลองดูครับไม่อินยูเอสเอครับยามาฮ่านี่ครับยูเตัวนี้มาจากญี่ปุ่นเสียงดีเอ,อ้ยไม่ใช่มาจากยูเอสเอเสียงดีเลยครับตัวนี้นะก็แล้วก็มีพานาคู่นี้ก็ประมาณหกพันห้าร้อยบาทคู่ละนะครับ <c oughs> ใช่งานดีเลยครับตู้ตู้สูงฮะตั้งผืน ตั้งพื้นแล้วก็มียามาฮ่าสวยเลยครับคร y a สิบส12นิ้วรุ่นยอดนิยมเลยตัวเนี้ยอ่า690 690 Max t ทูตัวเนี้ยดีเลยสวยสวยมากสวยเลยครับตัวตู้หนักเกือบ30โลต่อข้างอ่ะครับใช่ เสียงดีเลยครับอันนี้งานดีเลยตัวะเบิดช้าๆนะครับใช่ไหวเสร็จไปใช่ลอให้ดูช้าๆก่อนใช่แล้วก็มีอันนี้ JBL ฮะตัวนี้กลางแหลมดีเลยเบสดีกลางแหลมคือส่วนมากตัวนี้ก็ห้าพันกว่าบาทเราก็ผ่านการ QC เลยใช่ไหมครับเอ่อก็คือเทสก่อนนะแต่ไม่มีซ่อมไม่มีโมหรอกก็คือก็เราก็จะคัดมาแต่ดีๆเลยทีเดียวเลยแต่ถ้าเกิดบางทีมันมีอะไรมีปัญหาเราก็ขายตามระดับไปจะไมแต่จะไม่ได้ลง ตัวนี้ก็ JBL นะ JBL นะ JBL งานดีตัวนี้โค้ดเท่าไหร่ครับตัวนี้ห้าพันเป็นมันเป็นเกรดสูงของ JBL อ่ะลืมทำราคาเลยตัวนี้เหรอตัวนี้หมื่นสองหมื่นสองนะคู่รักน่าหมื่นสองครับตัวนี้ห้าพันนะ JBL อันนี้ก็ห้าพันเหมือนกันตัวนี้เป็นเป็นไซส์เล็กแต่ว่าเป็นงานแบบ high end ่ะเขาทํามาซอฟโดมซอฟโดมนี่ดีมากๆเลยแล้วก็แหลมเป็นจับยับอะของ JBL แล้วก็ มันเป็นเหมือนลําโพงเอาไปเสริมกับสมมุติว่าลําโพงเราลําโพงคู่ใหญ่ๆเรามันขาดเสียงกลางแหลมใช่ไหมตัวนี้เอาไปตั้งบนแล้วก็ไปเสริมเลยมันจะได้กลางแหลมขึ้นมาดีดีมากๆเลยมันเราเพิ่มกลางแหลมเข้ามาอีกใช่ใช่เอาตัวนี้เหมือนเหมือนเสริมฮะอันนี้ตัวนี้นะครับใช่จะดีมากๆเลยแล้วถามเสืรูนะครับใช่ตัวนี้ก็เป็น JBL เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมปิดได้อนะเปิดได้เปิด้ไ ตัวนี้เป็นมิชชันอิงแลนด์คู่นี้ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งนะฮะลำโพงมิชชันอ่าใช่ทรงทรงสูงหกหกนิ้วสองทางอ่มิเอออิงแลนด์ฮะตัวนี้อิงแลนด์ด้านข้างหน้าก็เป็นเป็นไอ้แม่เหล็กนะฮะแต่โดยไม่ต้องกดเข้าไปอ่าใช่เป็นแม่เหล็กดูดอ่าเป็นรุ่นใหม่ฮะเป็นรุ่นที่ดีครับ นี่มีโบสถ์โบสถ์ราคาร้านอื่นก็ขายแพงนะผมขายหกพันเก้าแต่ไม่รวมส่งนะอาจจะบวกค่าส่งใลยผมนะฮะสวยๆเลยครับเนี่ยโบสถ์นี่คือสภาพเป็นงกิ๊บสวยเลยกิ๊บเลยดอกเดิกไม่เป็นไรอ๋อระวังสะดุดต้องรงก่อนงสวยครับของตัวแท้เลยนะครับโบสตัวแท้เลย วยดอกสวยมากสภาพเต็มเเลยเป็นไอวีนะซีรีส์สี่คู่หนึ่งอยู่นี่คู่หนึ่งเท่าไหร่ประมาณออ่คู่หนึ่งหกพันเก้าร้อยอ่าหกพันเก้าครับหกพันเก้าไม่ไม่ไม่รวมส่งนะอันนี้ผมขายถูกกว่าทุกร้านอันนี้นะอาจจะมีค่าส่งประมาณทักสองสามร้อยสามร้อยนี่กันสามร้อยใช่ใช่กับคือจริงจริงแล้ว ไกลสดส่งถึงไหนบ้างอ๋อส่งทั่วเลยครับมีคนโทรมาอ่าก็เอ่อลูกค้าหรือเอฟซีที่เขาโทรมาก็กรงภาคใต้เลยอ่าส่งมาเลยส่งหมดส่งส่งทุกจังหวัดครับครับผมเห็นมีถามเบอร์โทรมีส่งไปประเทศลาวก็มีครับแต่ว่าแต่ว่าเราส่งไปที่คนส่งตรงไอ้ก่อนก่อนข้ามแดนแล้วเขาเขาจะมีอันนั้นมามันมีคนมารับอยู่ที่ที่คนส่งนั้นนอง อ่ามีต่ากันทีนึงเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ต่างประเทศมันจะเป็นอย่างนี้แหละคือมีคนถือของข้ามครับใช่ครับทางทางฝั่งมาเลเซียเหมือนกันนะไม่ใช่ก็มีก็อ่าอันนี้ก็ลำโพงยามห้ามกันเดี๋ยวตอนนี้มีมีหลายคู่นันเหรือคู่เดียวแล้วเนี่ยคู่นี้ประมาณห้าพันบาทตั้งพื้นอะดอกประมาณเจ็ดนิ้วสวยดอกเจ็ดนิ้วนะครับใช่เจ็ดนิ้วสวยอ่าใช่ตั้งพื้นครับผมแล้วก็มีเอ่ามีโบอสนี่ครับ โบอ่าโบส์โบส์ซีรีส์สองอันนี้ไม่กินอันนี้พวกนี้จะทำในยูเอแท้เลยอ่าสวยเลยฮะอ่าตัวนี้ซีรีส์สองอ่าพวกนี้อ่าหน้ากากก็จะเป็นสีน้ําตาลหน่อยหน้ากากรุ่นพวกนี้อ่าอันนี้ยูเอแท้ที่รุ่นแรกๆอ่ะจะมีแค่สามรุ่นเองมั้งที่ทําในยูเอนะอ่าโบส์อ่ะ มีมีคู่หนึ่งคู่นี้ก็ประมาณหกพันห้าเหมือนกันหกพันห้าครับแต่มีคนมีคนขายน่าจะแพงอยู่ไอ้นี่มันมันแล้วแต่คนคนตั้งราคานะครับตัวนี้หายากรุ่นเก่าๆ่สภาพดีดีหายากไอ้รุ่นนี้ยังหาเยอะนะยังมีเยอะรุ่นอ่ารุ่นนี้เยอะอ่ตัวรุ่นรุ่นรุ่นเก่าคนจะคนก็จะหาราคาบางทีบางทีแพงกว่าตัวไม่ใหม่หายากใช่แล้วมันทําใน USA ออด้วยอันนี้ยามาห้าครับยามาห้าแปดนิ้วสองทาง ก็สามารถปรับแหลมได้ตัวนี้คู่นี้ก็ประมาณห้าพันบาทครับห้าพันห้าพันห้าห้าพันบาทแล้วก็มีวิเตอร์เอเด็กสามที่ขายดีที่สุดอะอันนี้ผมก็ขายไปโอ้บหงคนลูกค้าบางคนซื้อไปซื้อไปแล้วกลับมาซื้ออีกนะบอกเสียงดีมากเนี่ยเอเด็กสามอ่ะมีใช่เอเด็กสามเอเดห้าเอดเจ็ดเล่นได้เลยครับเสียงดีมากซอฟนุ่มไม่อกหูอ่าฟังเพลงออกครบเลยละเอียดดีมาก อ่าใช่ไม่บาดหูฟังได้ยาวนานเลยเอนี่ยนะเสียงจะไม่บาดหูเหมือนเหมือนลำโพงญี่ปุ่นทั่วไปนะตัวนี้ตัวนี้น่าจะดีไวมั้งตัวล่างนะอ่าตัวนี้ก็ห้าพันห้านะเออห้าเออเอ็กห้าพันห้าร้ยบาทตอนนี้ยังเหลืออยู่สองคู่ตัวนี้เหมือน DIY ใช่ไหมเหมือนเหมือนดีไอวายอ่อผมดูรู้สึกว่าตัวนี้เป็นวีฟ้าของเดนมาร์กตัวนี้ของยูเอสวย เอ่อโปรไม่ใช่เสียงดีเลยนะฮะตัวนี้วีฟ้าเมกอินเดนมาร์กตัวคู่นี้ก็ประมาณห้าพันเอ้ห้าเออห้าพันบาทใช่ห้าพันกว่าก็จะมีด้านนอกใช่ด้านนอกก็มีกองมีกีตาร์เข้ามามีกองเขาเรียกเป็นเสียงก็เยอะนะเข้ามาเข้ามาเลือกได้ครับเยอะเยอะมากเลยเข้ามาเลือกอะไรแบบงบสามพันกว่าสี่พันอะไรนี่เอาไปไปโชว์ไปอะไรได้เลยเน่องจากเสียงนี่คือใช้ได้ทุกตัวเลยใช้ได้ทุกตัวเลยครับอันนี้คือ การผ่านการเช็คสภาพมาก็คือตรวจสภาพว่ามันชัวชัวเต็มร้อยก็ออกขายนี่แผ่นแผ่นแผ่นอ่แผ่นเสียงเราแผ่นเสียงมีมีครับมีเพลงก็เริ่มต้นก็หนึ่งร้อยบาทแผ่นแผ่นเสียงนี่เยอะเลยครับมีหลายร้อยแผ่นอยู่ครับด้านหน้านี่คือมีเครื่องดนตรีด้วยอ่าใช่มีเครื่องดนตรีกีา่์แล้วก็พวกแอมพวกอะไรก็มีมีทั่วๆครับ ก็ดูคร่าวๆเยาวๆแจะยาวจะนานเกินมากอ๋อโอเคได้ได้ก็นานๆก็นานๆเลยก็มีมีมีกีตาร์เออในมีลำโพงเด็กเข้ามานะฮะมีลำโพงอ่าตรงนี้มีลำโพงไดโทน12นิ้วสามทางโทนครับนี่อืมตัวนี้ก็ประมาณห้าพันห้าไม่มีหน้ากากนะเสียดายอ่าไม่มีหน้ากากแล้วหน้ากากนี่ก็เหมือนเราขายตัวนี้เลยอ่าใช่ใช่นะก็คือจะก็ราคาก็ ลงไปอีกหน่อยมีเซนเตอร์แล้วก็มีลำโพงฟูลเลนที่ใช้กับหลอดนะฮะตัวนี้มาใหม่ตัวนี้เอาไว้มันเป็นทําสวยออกนระบายลมออกมาไงนะดอกชริงดอกใช้แค่นี้เขาดอกใช่เขาเรียกอะข้างในไม่มีอะไรใช่ไหมอ่าใช่ลำโพงฟูลเลนเออข้างในไม่แน่ใจนะมันมาจากญี่ปุ่นอย่างนี้เราเราไม่ได้รู้มาอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลยอ่ะมันอ่าเนี่ยของฟัตเทคของฟัตเตอร์มาอย่างนี้เลยตู้ตู้เขาสำเร็จมาเลยนะ เขาทำทำเร่อมาจากญี่ป <'s> ุ่นอย่างนี้เลยคู่หนึ่งก็ประมาณห้าพันบาทครับตัวนี้นะฮะอันนี้ก็ทั่วทั่วไปนะครับแล้วก็มีพวกเซนเตอร์เซนเตอร์เซนเตอ,อ,อ,อร์มีหลายหลายหลายตัวมี JBL มี y a m a h a สวยๆทั้งนั้นเลยนะตัวหนึ่งประมาณประมาณสี่พันสามพันห้าประมาณนี้ครับราคาไม่แพงัมรุ่นดีๆกันเลยนะ ลิ้มแบบเป็ดาแล้วก็มีกีตาร์กีตาร์นี้ก็คือแบบเป็นประมาณว่ากีตาร์ก็มีธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปก็มีเออใช่ใช่กีตาร์ปร่งตอนนี้มีมีเด็ดเก็มีเนี่ยมีมีมอลลิสมอลลิสสวยๆเลยประมาณห้าพันบาทเป็นมีเลยนี่แหละเจแปนเออให้ดูเป็นรุ่นอะไรเจแบนนิดนึงมอ่าลริสประมาณห้าพันบาทก็รุ่นอะไรเนี่ย MD ็มดห้าศูนย์ห้านะ 505 Tn ก็ถือว่าดีนะแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวโปรดเลยครับเสียงดีมาก LL6 เอ่อท็อปสลิดไม้แท้ทั้งตัวเลยครับเยี่ยมมากตัวนี้อ่าดูดูเอ่อ LL LL6 JS ครับผมด้านในนะครับครับผมตัวนี้สวยมากเลยโอ้เสียงดีมากครับตัวนี้ตัวไม้แท้ท็อปสลิด ได้ไหมท็อปกลิไม้แท้ทั้งตัวก็ได้ไหมครับได้ได้แบบแน่นน้ำหนักดีมากแต่จะมห้าเขาจะเป็นแบบนี้คือจะขึ้นฟ้าทุกตัวเลยก็คือทำไมถึงขึ้นฟ้าผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นอยู่ล็อตหนึ่งเป็นเป็นอยู่เป็นอยู่ประมาณสักสิบกว่าปีอ่ะที่ทําออกมาก็คือเป็นแค่ทุกตัวนะอ่าเป็นแค่ทุกตัวเลยครับอ่ามันก็คร่าแล้วมันเหมือน แล้วก็มีตัวนี้เอ็กซอันนี้ไฟฟ้าป่ะอ่าจิท้าโปร่งไฟฟ้าอ๋อจิท้าเอ้ยไม่ใชโปร่งเอ้ยไฟฟ้าพูดคิยมาเลยเออตัวนี้ลูกบิดวินเทจเหมือนพวกเฟนเดอร์หว่าอะไร่เลยนะมีสกังคอด้วยเอ็กซสเอ็กซ์ตัวนี้งานสะสมตัวนี้ห้าพันห้าเสียงเสียงกับเฟนเดอร์ไม่ไม่ไม่แพ้กันเลยเสียงแบบสุดยอดเลยสุดยอดเลยตัวเนี้ย กำลันตีได้เลยมาลองได้เลยผมเล่นผมเล่นนี่ชอบใจมากเลยตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับตั้งห้าพันห้าพันห้าร้อยบาทนะครับตัวนี้ถ้าไม่ไม่เสียบตัวนี้คุณมันใช้เล่นได้เออมันจะต้องเสียบไลยป่ะแต่มันดังแต่ดังในน้อยแต่พอได้ยินฮะดังพอได้ยินก็มีคร่าวๆประมาณนี้ครับัันนี้ครบก่อนมีใหม่ก็ลงมาเยอะแต่ขายไปเกือบหมดเลย ตอนนี้ก็รอ,อ,อเราก็จะเละเวียนมาเรื่อ,อ,อยๆนะครับครับ,รบมีนั่งม,มีก็เกตธรรมดาจนเกตสูงอ่ะก็ทุกลูกค้าทุกลูกค้าทุก,กระดับมาได้เลย <c oughs> ใครอยากได้ให้เยินก็มาได้เกือบหลักแสนก็มี <c oughs> ใช่ไหมใช่ส่วนมากส่วนมากลูกค้าจากไหนบ้างครับมาไทยไหมมาครับบางทีก็จากสุราษฎร์ก็มาครับสุราษฎร์มาหลายคนเลยครับโอ้ยยิ่งมาแล้วก็บางทีก็มาจากทางทางภาคใต้เรามาเยอะเลยครับทางภาคใต้ก็เขาเขาจะมาทางภาคใต้เขาจะมาครั้งแรกนะ เขาจะมาครั้งแรกก็มาดูดูว่าเห็นเป็นหลักเห็นเป็นร้านเป็นที่อะไรดีตอนนี้เขาก็สั่งอ่ะต่อไปก็สั่งมาดูแล้วก็ซื้อไปรอดแรกเรามีที่อยู่เป็นใช่ใช่แล้วตอนนี้ก็สั่งแล้วตอนนี้ก็ส่งให้เราอย่างเดียวเลยส่งโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณวันชัยนะครับขอบคุณนะครับขอบขอบคุณครับเดี๋ยวเจนคลิปหน้าครับ